เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือรถไม่มี engine ผมต้องการเบรกได้การเบรกปะ ละโหดูดูมันเนี่ยคือรถไม่มี engine เราก็ต้องกำเบรกสลับเอาแบบเนี้ย ดูของมันมี engine เห็นไหม รถเราไม่มีเราต้องกำเบรกเห็นไหม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์ครับตามคำขอพี่ๆในกลุ่มอยู่บ้านไม่เป็นนะครับติดต่อเข้ามาครับบอกว่าอยากให้บูมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคนิคการใช้เบรกของเจ้ารถ automatic ในการลงเขาครับเพราะว่าพี่เขาเพิ่งไปออก Adv สามห้าศูนย์ มาแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะเขาดันใช้แต่รถมีเกียร์พอขับ Auto ปุ๊บเจอทางลงชันๆเขาบอกเขาไปไม่เป็นเลยเขาทักเข้ามาถามในกลุ่มเลยครับอ่ะเขาก็บอกน้องบูมทำให้หน่อยอ่าโอเคบูมจะทำให้แต่ต้องบอกก่อนว่าเบรกของรถบูมนะครับเป็น ชุดที่ทำการ modify ขึ้นมาแล้วซึ่งตัวเนี้ยมันจะเบรกดีกว่าของเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยแบบหลายเท่าตัวเลยครับมาดูกันว่าที่บูม modify เข้ามามีอะไรบ้างเดี๋ยวพาดูจุดนี้ก่อนครับจุดนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นปั๊มบนนะครับบูมเลือกใช้ปั๊มของ เอ็กซ์ ADV เจ็ดห้าศูนย์ นะครับเนี่ยทุกคนอ่าเราไม่ต้องแปลงเลยครับจับใส่ได้เลยจะบอกว่าปั๊ม เอ็กซ์ ADV เจ็ดห้าศูนย์ นะมันมีขนาดใหญ่กว่าปั๊ม ADV สามห้าศูนย์ เนี่ยครับทุกคนปั๊มของสามห้าศูนย์น่ะมันจะอยู่แค่ประมาณนี้เองข้อดีของการที่เราใส่ปั๊ม เอ็กซ์ เอ อ่ะมันใหญ่ขึ้นนะครับบูมจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าปั๊มเหมือนการน้ำร้อน จำนะครับทุกคนคือปั๊ม เอ็กซ์ ADV เจ็ดห้าศูนย์ เหมือนการน้ำร้อนใหญ่ๆและสามารถใส่น้ำในกาได้เยอะ อ่าส่วนปั๊ม ADV สามห้าศูนย์ จะมีขนาดเล็กลงมาพอเล็กปุ๊บเราใส่น้ำได้น้อย ย้ำนะใส่น้ำได้น้อยเราเปิดไฟความร้อนไฟ เท่ากัน อุณหภูมิเท่ากันนะตั้งไว้สมมุติสมมติว่าปั๊มเป็นกานะทุกคนอันนี้ให้มองภาพว่าปั๊มเป็นกาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่เข้าใจอ่ะอันนี้ปั๊มใหญ่กว่าก็คือกาที่ใหญ่กว่าและใส่น้ำได้เยอะกว่า อ่าปั๊ม ADV สามห้าศูนย์ ปั๊มเล็กกว่าก็คือกาที่เล็กใส่น้ำได้น้อยกว่าแต่ความร้อนเราเปิดเท่ากันอีปั๊มตัวเล็กอะครับทุกคน มันจะเดือดไวกว่า พอมองภาพออกปะ พอมันเดือดปุ๊บความร้อนอะมันทำให้เบรกเราเว้า อ่าก็คือการใช้เบรกตรงเนี้ย เรากำอะครับความร้อนมันมีตลอดเพราะความร้อนของตรงเนี้ยมันมาจากพวกจานดีครับมันส่งขึ้นมา หาปั๊ม
นี่ครับ คุณนาย ขับไม่ไหวแล้ว
เหม็นไหม
<laughs> เหม็นไหมดิกำเบรกมาทั้งทางตอนนี้เบรกรถเว้าไปแล้วนะครับเบรกไม่อยู่แล้วนะครับ
พอมันร้อนมากๆปุ๊บว้าวครับทุกคนพอว้าวอาการก็คือเบรกไม่อยู่ เบรกหายนั่นแหละครับคือปัญหา อ่าแต่ของบูมอะคือมันเป็นปั๊มที่ใหญ่ขึ้นแล้วและมันมีน้ำมันเยอะกว่าปั๊มเดิม ตรงเนี้ยบูมเลยจะได้เปรียบชาวบ้านเขา อันนี้ครับก็เป็นข้อดีของการเปลี่ยนปั๊มต่อมานะครับสายเบรกอะกับหัวเบรกอะอันนี้คือมีผลเลยนะครับทุกคนอย่างสายอย่างสายอะที่บูมเลือกใช้ของเอิญอะคือมันจะทนต่อ เขาเรียกอะไรอะแรงกระแทกอะไรพวกเนี้ยมันจะทน ถ้าเป็นสายธรรมดามีสิทธิ์แตกได้ครับ แรงดันปั๊มแรงดันอะไรต่างๆนานาความเร็วที่เราชงเราใช้อะมีผลหมดนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นหัวของคามุอิ อันนี้ถ้าหัวไม่ดีบางทีก็จะมีน้ำมันน้ำมันซึมอ่ะอันนี้เราเราไม่เจาะลึกนะครับ ต่อมานะครับ นี่จานดิสบูมใช้เป็นจานคามุอิที่มันมีการซ้อร่องเข้ามา การซ้อร่องตรงเนี้ยมันมี เขาเรียกอะไรผลประโยชน์อะประโยชน์ของมันก็คือช่วยแบบขัดขี้เบรกอะที่อยู่หน้าผ้าเบรกอะทุกคนมันจะคอยขัดให้เราตลอด ผ้าเบรกของเราอะมันสมมติเราเจอจังหวะเบรกไหม้ใช่ไหมอีตัวเนี้ยมันจะไปคอยลบรอยไหม้ออกให้เรา โดยที่เราไม่ต้องถอดผ้าเบรกมานั่งขัด เออ เข้าใจปะแล้วแบบการซ้อรูอย่างเงี้ย มันทำให้ระบายความร้อนตัวจานได้ไวขึ้น ต่างจากจานเดิมนะครับ จานเดิมจะมีมีรูน้อยมาก พอมีรูน้อยปุ๊บ ความร้อนสะสมมาไว พอไวจานตรงเนี้ยร้อน ส่งเข้ามานี่ วิ่งขึ้นไปครับ เข้ามาหาปั๊มทำให้ปั๊มร้อน มันก็จะเกิดปัญหาเบรกเว้าอ่าก็ประมาณนี้นะครับ นี่ให้ดูเซตที่บูมใช้ อันนี้ก็ของปั๊ม เอ็กซ์ ADV เจ็ดห้าศูนย์ คือบูมใช้เซตนี้เลย อ่ะ ต่อไปครับข้างหลังเหมือนกันปั๊มก็ของ เอ็กซ์ ADV เจ็ดห้าศูนย์ เพราะมันใหญ่กว่า และตรงนี้เราใช้เป็น Brembo นี่ครับ แล้วก็จานกัดเสาะร่อง มันระบายความร้อนได้ดีกว่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลอง test ให้ดู ไหนๆก็ไหนๆครับ เราทำคอนเทนต์นี้นะครับ นี่นะครับทุกคนเราจัดรถ อันนี้ก็คือรถมีเกียร์
ใช่ มีเกียร์ มีคลัตช์
อ่า แต่ซีซีเท่าไหร่นะ
หกร้อยห้าสิบซีซี
หกร้อยห้าสิบรุ่น
อี อาร์ หก เอ็น
อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลอง feel แบบมีเกียร์ก่อน แล้วเดี๋ยวไปลอง feel ออโต้ว่า เฮ้ย feel ลงทางชันๆอ่ะ มันเป็นยังไง ไปดูกันครับ ตอนนี้บูมขึ้นมาซ้อนอยู่บนหลัง อี อาร์ เพื่อนผมแล้วนะนี่ครับ อ่ะ ต้องบอกก่อนว่ารถมีเกียร์ก็จะมีระบบเบรกประมาณสามจุด ก็คือมือขวาเบรกหน้า
มือขวา
นี่เบรกหน้า แล้วก็ที่เท้าใช่ไหม
ใช่
เป็นเบรกหลัง
เบรกหลัง
แล้วก็อีกจุดนึงอ่ะที่เป็นไฮไลท์ของรถมีเกียร์ก็คือ engine เครื่อง
ใช่ การ engine เบรก
อ่า เดี๋ยวบูมจะลอง test เนี่ยให้เพื่อนบูมขับลงทางชันตรงนี้ไป แต่ว่าไม่แตะเบรกเลย แต่ใส่เกียร์
รอบแรกจะเป็น engine
อ่า แล้วก็เดี๋ยวสักครึ่งทางลองกำคลัตช์ให้ดูว่ารถไม่มี engine เป็นยังไง
อ่ะโอเค
อ่า โอเคไป เริ่มสตาร์ทเลยเพื่อน นี่นะครับทุกคน อ่า
อันนี้
นี่นะครับ อ่า เนี่ย engine ทำงาน คือรถ รถมันดึง มีอาการดึงนะ มึงก็กำเบรกหน่อย แหม มึงจะปล่อยไหลอย่างเดียวก็ไม่ได้เพื่อนโอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวจุดนี้จุดนี้เราจะกำคลัตช์ปล่อยนะ
กำคลัตช์ไปเลยกำคลัตช์ดู
อ่ะ
เป็นไง เฮ้ยเฮ้ย
ความเร็ว
กูว่ามึงเบรกเถอะ
ใช่ <laughs> โค้งโค้งหักศอกมากเลยนะ
นี่ครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือ engine เนี่ย
อ่ะ engine ปล่อยคลัตช์
ฟังเสียงท่อก็ได้ ฟังเสียงท่อก็ได้ เนี่ย อันนี้คือมี engine นะครับ
engine จะช่วย
เนี่ย พอกำคลัตช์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 
เดี๋ยวเดี๋ยวลงอีกทีนึง
เนี่ยอ่ะลงไป แล้วลองกำคลัตช์นะ ปล่อยเลยกำคลัตช์เห็นไหมฟังเสียงท่อ
ปล่อย ปล่อยเท้า
เสียงท่อจะไม่หึ่ง แล้วรถมันจะไหลอ่ะคราวนี้ปล่อยคลัตช์ เห็นปะนี่ดึงเลย เนี่ยครับคือ
ความเร็วจะลดลง
engine นี่ครับ
ความเร็วลดลง
ก็ประมาณนี้สำหรับรถมีเกียร์ เมื่อกี้นะครับบูมก็ได้ซ้อน อี อาร์ เพื่อนบูมลงไปอ่ะ อยากจะบอกว่า engine ของมันแบบดึงรถแบบ เออ แทบไม่ต้องแตะเบรกครับทุกคน บูมอ่ะเป็นครั้งแรกที่แบบได้สัมผัส feel รถ อันนี้กี่สูบ
สองสูบ
สองสูบแต่หกร้อยซีซีหก
หกร้อยห้าสิบซีซีใช่ครับ
หกร้อยห้าสิบซีซี เนี่ยเป็นครั้งแรกที่บูมได้สัมผัส feel นี้ครับ เพราะว่าบูมเล่นคลัตช์สามร้อยมาตลอด เนี่ย แบบเห็นจังหวะดึงแบบเออ ของจริงครับ เลยเข้าใจว่าเฮ้ย คนที่ขับรถมีเกียร์มาขับออโต้ทำไมแบบงงทำไมเหวอ
มันมันจะมันจะเหวอมันจะเหวอใช่ครับ
เหวอจริงเหวอจริง เพราะว่าอันนั้นคือแบบ engine มันช่วยจริงๆนะ
ใช่
เออ อ่ะ แล้วคราวนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าสองสูบรถเพื่อนบูมอ่ะ engine คือทำงานช่วง สองพัน รอบ
ใช่มันทำตั้งแต่รอบต่ำ
อ่าทำงานไวมาก แต่ถ้าเป็นแบบ รถรุ่นอื่นอ่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่ได้ test
ใช่เราเราไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้น
เออ ก็
เหมาะข้ามๆไปหน่อย
ใช่ เพราะว่าเราไม่รู้ แต่อันเนี้ยคือ test เท่าที่รู้นะครับ
ไว้มีรถ test เดี๋ยวจะนำมา
ไม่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 อ่ะ
ออกช่องให้
โอเค เดี๋ยวเราลุย ADV350 ต่อว่าเทคนิคคราวเนี้ย ว่ามันใช้ยังไง เพราะว่ามันไม่มีเกียร์แล้ว เดี๋ยวบูมจะทดลองให้ดูไปดูกันครับ อย่างเจ้า automatic อ่ะ มันจะไม่มี engine สำหรับการ change เกียร์นะครับ แต่ engine เครื่องอ่ะ มันมีนะ อย่างรถบูมอ่ะ ต้องบอกนะว่ารถบูมอ่ะ มัน modify เครื่องมาเป็นข้าง Open Cam Remap ซึ่งตรงเนี้ยบูมไม่รู้ว่า engine ของรถเดิมๆอ่ะบูมจำไม่ได้ว่ามันทำงานตอนเท่าไหร่ แต่รถบูมอ่ะประมาณ สองพัน กว่าๆก็เริ่มมี engine เดี๋ยวบูมจะ ลงไปแบบใช้ engine เครื่องนะ คือเดี๋ยวทำให้ดูว่า engine เครื่องของ ADV350 มันมี อันนี้คือแบบไม่มี engine ทุกคนสังเกตความเร็วเห็นไหม แม่งวิ่งเอาวิ่งเอาเลย อ่า เห็นไหม วิ่งเอาวิ่งเอาเลย เนี่ยคือแบบไหลแบบไม่มี engine เลยครับ เพราะว่ารอบยังไม่ถึง สองพัน ต่อไปครับบูมจะลองกระแทกเครื่องลง อ่า พอมันถึงเห็นไหมทุกคน มันก็มีนะ แต่ว่ามันน้อยอ่ะ มันน้อยมากๆอ่ะ engine ของรถ automatic อ่ะ มันมีทุกคนเห็นไหม แต่ว่ามันน้อยครับ อ่ะ โอเค ต่อมาครับ ก็จะเป็น เทคนิคที่บูมใช้เบรก บูมจะเบรกสลับ ย้ำนะ บูมจะเบรกสลับก็คือเบรก หลัง แบบนี้ แล้วก็สลับเบรกหน้า ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเจ้าเบรกหน้ามันจะเบรกได้ดีกว่าเบรกหลัง เพราะว่า มันเป็นหมุดจาน floating อ่ะ floating อ่ะ มันจะเบรกแล้วมันกระแทกกัน ปัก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 เหมือน เอ บี เอส ทำงาน เนี่ยเห็นไหม เบรกระยะเท่ากันนะ แต่เบรกหลังมันจะไหล เพราะว่าเบรกหลังอ่ะมันเป็นจานชิ้นเดียว มันไม่มีอะไรกระแทกจาน แต่พอเป็นเบรกหน้า เห็นไหมบูมแตะนิดเดียว เห็นไหม แม่งอยู่เลย หน้าทิ่มเลย อ่า แล้วคราวนี้บูมจะเบรกสลับแบบนี้ ให้รถชะลอ เราจะลงไม่เร็ว พยายามลงเขาแบบไม่เร็ว ถ้าคุณไม่ชินนะครับ เนี่ย เราจะเบรกแบบนี้ ชะลอไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเรากำกำเบรกหลังยาวๆเลยครับทุกคน โอกาสต่อให้ปั๊มบูมใหญ่ ความร้อนสะสมมากก็ทำให้เบรกเว้าได้ อ่า ถ้าเรากำเบรกใดเบรกหนึ่งยาวๆนานๆนะ ย้ำนะ ยาวๆนานๆ เบรกเว้าได้ ต่อให้ปั๊มคุณดีแค่ไหน เป็นโคตรอิตาลีก็ว่าวได้ ถ้าคุณใช้เบรกไม่เป็น อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย เห็น engine ของมันไหม แต่ตอนนี้คือรถไม่มี engine สังเกตความเร็วครับ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเลย สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าแบบเจอชันมากๆ กำเบรกหลังสลับเบรกหน้า พยายามอย่า กำแบบ เบรกข้างใดข้างหนึ่ง นานจนเกินไป พยายามเลยนะ แล้วก็ความเร็วอะพยายามคุมอย่าให้มันเร็วมาก ถ้าคุณยังขับไม่แข็ง แต่ถ้าใครขับแข็งอะบอกเลยว่าทางลงมันจะไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาจะแบบชินรถการพลิกโค้งพลิกโค้งอะไรเงี้ยมันจะ เข้ากับคนขับอะเขาชินของเขาเขาก็ลงไว้ได้ แต่ถ้าใครไม่ชิน พยายามอย่าทำความเร็วลงเขา เพราะว่ายิ่งเราทำความเร็วมากเท่าไหร่ เรายิ่งใช้เบรกมากเท่านั้น อ่า จากที่แบบเราใช้แค่แตะปุ๊บเบรกอยู่เนาะ พอลงเร็วกว่าปกติปุ๊บมันจะมันมันแบบกำนานอะ พอกำนานปุ๊บ ถ้าปั๊มเล็กอะเออ มันอาจจะความร้อนมากเกินไปแล้วเบรกคุณจะหายได้ อันเนี้ยก็เป็นข้ออันตรายสำหรับรถ automatic เพราะว่าเราไม่มีเกียร์ให้เชน อ่า ต่อมานะครับ ก็จะบอกว่ามันก็อีกวิธีนึงก็คือเบรกพร้อมกัน แต่บูมอ่ะจะไม่ค่อยใช้ บูมจะใช้แบบว่ากำหลังแล้วก็กำหน้า แต่ว่าก็คือกำหลังด้วยนะ แต่ไม่ใช่แบบกำพร้อมกันทีเดียว เข้าใจไหมเพราะว่าการที่เอากำพร้อมกันทีเดียวอ่ะ อาการที่แบบว่ารถจะเสียการทรงตัวสูง บูมจะให้ข้างหลังอ่ะเพื่อแบบทรงตัวรถก่อนแล้วเดี๋ยวเอาข้างหน้า หยุดอีกทีนึง เพราะว่าข้างหน้ามันสามารถหยุดรถได้ดีกว่าข้างหลัง อ่า ไม่ว่าจะเป็นจานแต่งหรือจานเดิมข้างหน้าหยุดได้ดีกว่า อ่ะ แต่ของบูมอ่ะต้องบอกก่อนว่า เจ้าจานโฟร์ตัวเนี้ย หมุดโฟร์ตัวเนี้ย เวลาเรากำเบรกทีนึงครับทุกคน จานมันจะกระแทกกัน การที่มันกระแทกกันอ่ะ มันจะทำให้แบบเหมือนรถมี เอ บี เอส เราไม่จำเป็นต้องกำไม่ถึง เอ บี เอส อ่า พอนึกภาพออกปะ แต่ถ้าเป็นจานชิ้นเดียวอ่ะ มันไม่มีอะไรกระแทกกัน มันจะไหล รถมันจะไหลได้เยอะกว่า ถ้าเรากำเบรกพร้อมกันน้ำหนักเท่ากัน จานโฟร์อ่ะ จะทำให้ระยะสั้นของการเบรกสั้นกว่าจานที่เป็นจานชิ้นเดียว อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับทุกคนก็คอนเทนต์ในวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะ ตอบโจทย์คนที่ขอเข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่เทคนิคคร่าวๆที่บูมใช้ก็ประมาณนี้เบรกสลับ อ่าแล้วก็ไม่ขับเร็วจนเกินไปถ้าคุณไม่ชิน แต่ถ้าชินก็ตัวใครตัวมันนะครับ เออ แล้วก็ engine ถามว่ามีไหม มีแต่สู้รถมีเกียร์ไม่ได้ เพราะว่าอย่างรถมีเกียร์คือ ดึงแบบดึงเห็นเลย เห็นได้ชัด แต่พอเป็น automatic มีครับ แต่ว่ามันไม่ได้ดึงแรงจนแบบ มันมันช่วยเราได้ขนาดนั้นอะเออ ก็ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้เพื่อน ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องลักไรเดอร์ครับเดี๋ยว
ลักไรเดอร์
ขึ้นลิงก์ไว้ให้ ตรงไหน
นี่ไม่บอก
งี้งี้
<laughs> อ่ะโอเค วันนี้ก็ดึงเพื่อนมาช่วยเพราะว่าบูมไม่เคย feel รถมีเกียร์ไง ก็อยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมวะ คนขับรถมีเกียร์มาขับรถ Auto แล้วทำไมมันขนาดนั้นเลย เพราะว่าบูมไม่เคย แต่วันนี้ได้ลองแล้วเลยแบบโห เข้าใจครับ เข้าใจจริงๆแม่งคนละ feel เลย ดึงแรงจริง คือแบบแทบไม่ต้องมีเบรกอะทุกคนแบบขับลงใส่เกียร์อย่างเดียวพอ
ใช่
ถอนเอาปึ๊กปักปึ๊กปัก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรถสองสูบสี่สูบสองจังหวะก็ต่างกันด้วย
อ่าช่าง
ต้องประยุกต์ปรับใช้เอา
ช่าง เพราะว่า ผมใส่ออโต้
<laughs> บูลลี่ว่ะ
อ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ